ท่านหลบหนีได้ยินเสียงวากวากวากกันเลยสองคนนี้
โอเคตอนนี้เราไปต่อนะ
อันเล่นกันกี่คนนะ
คนเดียว
แล้วคุยกับใครอะ
อัดเสียงวิดีโอไว้ อัดวิดีโอไว้
อ่ะอัดวิดีโอแล้วที่วักวักวักกันนะ
โอ้ได้ยินหมดแหละ
ได้ยิน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
แล้วภาพนี้ด้วยเหรอ
เนี่ย
อืม
ครับ
เออดี
นะครับโอ้เร็วมากเลยอะ
มันต้องไม่ มันต้องไม่มีแค่นี้ดิมันต้องมีอีก
มีอีกมันให้ไปประตูหน้ามันให้เดินประตูหน้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปถึงไอ้ตรงนั้นมันจะมีรางขาดอยู่
อ๋อมันได้เดิน อันนี้ไม่จำเป็น
กดทิ้งไปเลยปืนยังไม่ได้อัพทีมานะ โหเฮีย ระวังโผล่มาจากหน้านะมึงลงตายนะมึงระวังนะมึง เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วโอ้ยเอ้ย ทืบเลยมันไส้ อะไรวะน่ะ ชิบหายแล้ว <laughs> ตัวแล้วชาวล็อกอินดี้อินดี้มาอินดี้ยิงอินดี้เลย อินดี้มา มึงอยากฟังวงอะไรโอ้โหเร็วมากเลย ห่านมันเดิม <laughs> เปิดประตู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  ระวังระวังมันพุ่งมาจากข้างหลังมึง ซูมไอ้นี่ให้โดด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 ไปอย่ามันให้โดดแล้วว่ายไป <laughs> หันหลังหันซ้ายขวามีซอมบี้ตามมา ตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเอออย่างนั้นแหละเออตรงไปตรงไปตรงไประวังระวังระวังก้ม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 หลบหลบหลบประตูด้วยหลบประตูเดี๋ยวประตูปลิวมา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออเออเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย กดกดอีอีอีกดอีกดอี กูจะไปได้ไหมกดอีกดอีกดอีไปก่อนโอเคเข้าไปได้แล้ว
ดูหนัง20
เสียงใครวัก
พักก่อนพักก่อน
เสียงใครวัก
ลืมไป เออรู้จักมั่ง จะได้งบ
จะเอ้ยมือถืออะไรวะเอ้ย ถือไข่พวงมาด้วย
ป่าเพื่อนมันตายด้วยอะ แต่ก็เชื่อใจไม่ได้อยู่ดีต้องไปซ้ำ
ซ้ำแล้วมันโดดใส่หน้า <laughs> เขามีแบบบางทีมันดีโดดขึ้นมาใหม่ด้วย
หมีดิ
เขาไม่รู้นะเพื่อนผมเล่นนะ <laughs> กรีดตามเพื่อน <laughs> หายน้ำงงอ่ะบอกหงายเงิบเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะนะเอ้ยอะไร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 
รถไฟพังรถไฟพัง
โอ้ไฟดูดไฟดูดอ๋อเออเออเออโอ้อินดี้อินดี้ทำลายรถไฟกู อินดี้ทำลายกูโอ้อินดี้ทำลายรถไฟกู เออ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหอยู่เพียบเลยโอ้โหประชานิคมรถไฟ <laughs> กูไม่ได้ต้อนรับมึง กูจะไปฆ่าคนสร้างสถานีนี้ใครสั่งพวกมันมาเป็นพนักงานต้อนรับวะน่ะโอ้ขาห้อยเลย ขาติดสัตว์ขาติดขาห้อย กลับหัวดิ <laughs> ยังปล่อยให้พ่อออกมาแดก <laughs> ห้อยมาแดกงั้นน่ะ กดออกดิ <laughs> ชาวล็อกหมอบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพวงไข่มาด้วย อียา เต็มหน้ากูเลย โอ้ขยะแขยงเหลือเกิน
กระสุนหมดกระสุนหมด
ชาวล็อกอยู่ข้างแน่เลย ตัวอะไรวะได้เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ยอะไรวะนะ
บอสบอสบอส ตัวโกงมาแล้ว
เฮ้ย
บอสใหญ่
อ๋อแล้วนี่จะพบกับ ตัวบอสเรียบร้อยนะครับกระเป๋าหล่นใส่หัว <laughs> โคตรทุลักทุเลเลยพระเอกกู <laughs> โอ้โหวิ่งวิ่งโอ้สุขความบวางระเบิดใส่หลังกูลุกขึ้นมา โอ้เย่ เป็นแมกกาซีนโอ้นี่เหลือ10 นัดนะครับโอเค เอ้ยคุณถูกซ้ำมาเหรอ โอ้กะหรี่เพียบเลยครับผมไม่กล้าเลย คุณต้องหนีให้ได้นะเดี๋ยวนี้เป็นพวกเกย์อยู่เยอะเลย เกย์เอเลี่ยนเกย์อ่ะเรามันซับตูดคุณนะคุณ โอ้บ้าเอ้ยอะไรของคุณเนี่ยอยู่ดีสัญญาณก็หายจะหายไปแล้ว คุณดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บชิมิชิมิ โอเค กิ๊กโทรมาเมื่อกี้ครับ <laughs> กิ๊กบอกว่าระวังเกย์เอเลี่ยนเกย์ซ้ำตูด <laughs> โอเคเปิดกล่องแล้วมันระเบิดออกมาจากกล่อง
มีนะเว้ย
<laughs> รู้เคยเห็นอยู่เคย เห็น
save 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 เกม
กด save โอ้เย่ save กูจะได้ save ถ้าไม่ save ตั้งแต่เมื่อกี้มันตายห่าเลยนะ
ออก chapter 2อยู่เลย
เย้
ลุย
ลุยต่อครับเปิดประตูครับ จริงโอ้โหบรรยากาศไม่น่าเข้าเลย <laughs> เฮ้ยเงาเงาเงาอะไรวะโอ้ยโดนซ้ำโดนซ้ำเหมือนสัตว์ <laughs> เสียงโดน ระวังด้านหลังระวังด้านหลังไอ้ก๊อฟระวังด้านหลัง กลัวไอ้ผายเลยสัตว์เอ้ยเสียงกรี๊ด ถืออ้าวเงียบเลย <laughs> มาพ่อไงสัตว์ โอ้วายวายแล้ววายแล้วเฮ้ยเงาเงาใครวะ
ว้าว เฮ้ย เงากูเอง
ตกใจเงากูเองโอ้โห หลอกกูหงายเงือบไปเลย ตกใจเงาตัวเองพอละมั้งนะ ตกใจเงาตัวเอง คนส้นตีนแต่เงา เงายังกลัวเอง
มึงก็แหละ ไม่ใช่แค่กูมึงด้วยแหละ
เฮ้ย สึกความว่างๆอันไกลโพ้นข้างนอกมีตึกประเทศ
กูจำได้ตรงนี้เดี๋ยวมันมีผีเด็ก
เฮ้ยเด็กเหรอ
เออผีเด็ก
ไหนวะ
รีบวิ่งมาแล้ว
อ้ายเหี้ย โอ้โหเหี้ยเท่าทารก ลูกใครมารับศพด้วย โอ้โห ลูกใครมารับศพด้วย โกยทะโยม เฮ้ยเหี้ยมาจากเรื่องโกยทะโยมเปล่าวะ